วดนะครับ ในก็กินนะครับ หันสอน ชัยพลนะครับทรงไม้ ไม่ขาดผลขาด
มือเกี่ยวกับเกิด
ที่กลับมาด้วย
ไม่หมื่นที่หมูก่อนแล้วเราไหน ไปนอนหมอน
แม่นมากเลย
อร่อยไม่อร่อยหรอ
มามามาทุกคนลุงให้มัน
โอ้เอา
นี่คืออะไรที่ไหน เสืออะไรนี่เนี่ย
วางครับ
วางครับ
รอบหน้าไปนะ
ครับ
เอาเลย ไงครับ ยังบ่อิ่มเลยจะไปไหน
<laughs>